นะ เราขึ้นรถทีละคน
แล้วก็วางกับพื้นถ่ายอีกรอบนึง
เจ้าของอ่ะก็อยู่ด้วยกันทั้งหมด
ปฏิเสธได้เราปฏิเสธได้เดี๋ยวก็
ปฏิเสธได้ครับ
ป้าป้าไม่เกี่ยวฉันไม่รู้เรื่องกันเขาปั้มไก่ ของเขาเราไม่รู้
ไอ้ตอนเนี้ยไปโรงพักก็
ไอ้มีอย่างนี้ถึงขนาดนี้
ครับ
ลูกชายฉันนะดมเค
อ๋อ
เออ ไอเนี่ยนะดมเค
คร
แต่เราไม่รู้ว่า
มันขายหรือไม่ขายฉันไม่รู้แต่รู้ว่ามันดม
ครับ เขาเลี้ยงไก่ด้วยเหรอ
เออมันเลี้ยงไก่
อ๋อครับ
ตัวมันน่ะดมนี่แหละตัวดมนี่แหละ
ครับ
ช่วยกัน รักลูกรักหลานนะคะ เจ้าหน้าที่ เราเอาไม่อยู่ก็บอกเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่
ครับ
มันดมจริงๆที่มันดม
อย่าอย่าปิดบังนะคะ ถ้าถ้าปิด
ฉันไม่ปิดนะ
ช่วยช่วยกัน
มันดม ไอ้เรื่องขายมันฉันไม่รู้เลยมันดมมาดม ฉันเคยเอาไม้ตีมันตั้งหลายหนแล้วตีหัวมันนะ
อ๋อเคยเคยเคยบอกแล้ว
อ้าว
เขาก็ไม่ฟังหรือไง
ไม่ฟัง
ครับ
ฉันเอาไม้ตีฟาดหัวไม่รู้กี่เที่ยว
ยังไม่รู้เลยแก๊งไหนเนี่ย
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ มองกล้องครับ
พันกรัมนั่นก็สิบกิโลป่าวะ
พันกรัมเท่ากับหนึ่งกิโล
นี่
ปืนเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเดียวกันเนี่ย
ผ่านเลย
ร้อย หัวร้อยนะ ประมาณ
ประมาณสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้า
ได้รับแจ้งมาจากไหนครับ
ครับก็ภายใต้การอำนวยการของ นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายเดชาธรชาวเลขานายอำเภอพระนครศรีอยุธยา และ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้กำกับสถานีตำรวจ พระนครศรีอยุธยานะครับ เราได้ดำเนินการเรื่องการ จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคมตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและเรามี การรีเอ็กซเรย์พื้นที่ยาเสพติดนะครับ เราก็มีประวัติเกี่ยวกับผู้ใช้ผู้เสพนะครับหรือผู้ติดนะครับเราก็เลยลงพื้นที่เพื่อจะตรวจสอบดูว่า มี ใครบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับปรากฏว่าเราก็เข้าไปพบกับ ผู้ถูกกล่าวหานะครับ
ครับ
ยืนอยู่ในบริเวณ บ้านนะครับเราก็จะทำการสอบถามว่ามีความข้องเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่ไหมนะครับปรากฏว่าก็มีพิรุธนะครับแล้วก็พบเห็นถุงสีดำนะครับนะถูกโยนไว้บริเวณใกล้เคียงนะครับก็ขอเข้าไปดูก็พบว่าเป็นถุงที่บรรจุยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนจำนวนห้าสิบเม็ดนะครับก็
ครับ ครับ
จึงทำการควบคุมตัวนะครับแล้วจากการสอบถามขยายผลนะครับก็พบว่าได้มีการไป ซื้อยาเมทแอมเฟตามีนนะครับจำนวนดังกล่าวข้างต้นนะครับที่บริเวณ
ครับ
ซุ้มไก่ชนนะครับนะเราก็เลยทำการติดตามไปนะครับก็พบ
ครับ
ชายนะครับวัยรุ่นประมาณห้าคนนะครับทำการซ้อมไก่อยู่นะครับ
ครับ
ท่าทางมีพิรุธเมื่อเห็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับลงพื้นที่ไปก็มี มีอาการพิรุธเราก็ทำการขอตรวจค้นนะครับ
ครับ
จากการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพบกระเป๋าคาดเอวสีดำอยู่ใน บริเวณของผู้ต้องสงสัยนะครับ
ครับ
พบยาเคจำนวนหนึ่งนะครับจำนวนหนึ่ง หนึ่งกรัมกว่าๆนะครับผมมา ชั่งน้ำหนักในภายหลังนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นจึงให้นำการตรวจค้นนะครับก็พบยาไอซ์อีก ร่วมสามสิบกรัมนะครับก็ทำการตรวจยึดนะครับอายัด
ครับ
แล้วก็ยังพบ ระเบิดปิงปองอีกสามร้อยกว่านัด
ครับ
รวมทั้งดินปืนนะครับดินปืนที่ใช้ในการบรรจุ ในระเบิดปิงปองอีกร่วมสามกิโลกรัมนะครับก็
ครับ
อายัด เป็นของกลางทั้งหมดส่งดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ
ครับผม
ตรงนั้นหมู่อะไรครับ ที่จุด
ในจุดแรกที่เราเข้าไปนะครับเป็นหมู่สี่ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ครับ
หลังจากที่พบยาเมทแอมเฟตามีนจำนวนห้าสิบเม็ดแล้วเราได้ติดตามขยายผลไปยังหมู่ห้านะครับตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ